เปิดความหมายชื่อแปลกรอเรือ 6 ตัวกับความหมายสุดลึกซึ้ง กลายเป็นประเด็นที่ทำเอาผู้คนนั้นสนใจกันเป็นอย่างมากกับชื่อของนักเรียนหญิงรายหนึ่ง ที่มีชื่อสุดแปลกทำเอาผู้คนนั้นงงกันหนักมากว่าอ่านว่าอะไร และความหมายของชื่อนี้คืออะไรกันแน่ ต่อมาจึงได้มีการสัมภาษณ์กับทางครูประจำชั้นของเด็กนักเรียนหญิงรายนี้ ได้ทราบว่าคุณครูนั้นรู้จักกับน้องมาตั้งแต่เรียนป.3 เพราะเห็นมีชื่อแปลกรอเรือ 6 ตัว จึงถามน้องว่าอ่านว่าอะไร น้องก็บอกว่าระรันรอน โดยนิสัยแท้จริงของน้องนั้นเป็นเด็กตัวเล็กๆ ผลการเรียนดี เป็นที่รักของเพื่อนในชั้นเรียน พูดน้อย ซึ่งจากการสอบถามทางคุณแม่นั้นได้ทราบว่าน้องนั้นเกิดวันจันทร์ ชื่อต้องมีแต่พยัญชนะจะมีสระหรือวรรณยุกต์ไม่ได้ จึงเลือกใช้ชื่อนี้เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับน้อง โดยส่วนตัวคิดว่าเป็นชื่อที่แปลก แต่ก็ได้รับความสนใจจากผู้อ่านเป็นอย่างมาก ซึ่งความหมายที่แท้จริงของชื่อนี้ได้แปลว่า ผู้ที่ได้รับความรักจากครอบครัวนั่นเอง